สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โนนะคะ วันนี้ JK โนพามาชมกับบ้านพร้อมที่ดินเช่นเคยเลยค่ะทุกท่าน ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านนะคะ พร้อมกับอยากมีกิจการเป็นของตัวเองไปด้วยนะคะ วันนี้เรามีมาแนะนำให้ได้รับชมกันค่ะ แปลงนี้เลยนะคะ เป็นบ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่ 152 ตารางวา ราคาเพียง 1,500,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงด้วยนะคะ สถานะพร้อมโอนเลยค่ะ บนพื้นที่นะคะประกอบไปด้วยบ้าน 1 หลังและกิจการห้องเช่า 2 ห้องค่ะ พร้อมกับมีที่จอดรถยนต์นะคะ สามารถเปิดร้านค้าขายของชำได้ด้วยค่ะทุกท่าน อยู่ในเขตชุมชนมีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ใกล้วัดดอนท่านา ห่างจาก ตลาดสนามชัยเขต 5 กิโลเมตรนะคะ 1,500,000 บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมกิจการห้องเช่าด้วยนะคะ มีห้องเช่า 2 ห้อง มีรายได้เข้าทุกเดือนนะคะทุกท่าน บ้านพร้อมกิจการแบบนี้นะคะ ราคาเบาๆอยู่ที่ ตำบลคู้ยายหมี อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือต้องการนัดชมแปลงจริงนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลย แอดไลน์ไปก็ได้นะคะ ตามเบอร์โทรเลยค่ะ JK โนเพียงแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ